สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมา ทำพาสต้านะคะวันนี้นะคะ อันนี้คือผัดแล้วต้มแล้วนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ คือไม่ได้ทำวิธีขั้นตอนให้ดูนะคะ เป็น พาสต้ากับลูกชิ้นนะคะ ก็ใส่ครีมนะคะ อันนี้คือเราใส่ครีมแล้วก็พริกไทยนะคะ ก็ผัดกับครีมนะคะ ต้มพาสต้าสุกแล้วก็มาเอามาผัดกับครีมนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็น ทอดจนไหม้แล้วนะคะเพื่อนๆ รอว่าจะถ่ายเนาะปิดไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> ทอดจน <laughs> ดำแล้ว <coughs> โอ๊ยขอโทษค่ะ เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นไก่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพาสต้านะคะ พาสต้าเนาะ ก็ใส่ครีมลงไปนะคะ จนจะไหม้แล้ว รอที่แรกว่าจะไม่ถ่ายโอ้ยคิดใหม่ทีก็เสียดายถ่ายดีกว่านะคะ ลูกก็จะชอบกินแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เป็นพาสต้านะคะ ซอสครีมนะคะ กินกับ เดี๋ยวหรี่ไฟก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ มาตักเสิร์ฟเลยเนาะ เพื่อนๆมาดูนะคะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ มันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะทำง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้นะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ต้มพาสต้าแล้วก็เอาซอสเอาครีมมาใส่นะคะ ครีมที่เหมือนกับครีมที่ทำ ขนมเค้กนะคะ ครีมเนาะ บ้านเราก็ไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า grädde นะคะ grädde เนาะ นะคะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวปิดไฟนะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาลูกชิ้นมาใส่นะคะ ใส่ลูกชิ้นเข้าไปนะคะ จะแต่งให้สวยงามเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ยยากจริง <laughs> ต้องเอา น้ำมันตักนะคะ ต้องเอาที่ตักแบบนี้ จะง่ายกว่านะคะ ไม่งั้นวิ่งหนีหมดนะคะ ลูกชิ้นวิ่งหนีนะคะอย่างที่ทำกับข้าวในอาหารชอบวิ่งนะคะ ไม่ชอบอยู่กับร่องกับรอยนะคะ วัยรุ่นทำอาหารนะคะ อาหารจะวิ่งหนี วิ่งออกจากจานกันหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใครชอบมากชอบน้อยก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ก็จะใส่เท่านี้นะคะ อันนี้ก็เหลือตั้งเยอะเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเหลือตั้งเยอะเลยมาทานด้วยกันนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็จะตกแต่งจานเนาะ นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะตกแต่งจานนะคะ ตกแต่งจานก็มีอะไรบ้าง ก็มีปาปริก้านะคะก็ใส่ปาปริก้าเข้าไปเพื่อความสวยงามนะคะ ใส่เข้าไปเลยชอบอะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะคะ สีเขียวสีเหลืองสีแดงมะเขือทงมะเขือเทศอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ โอ้ยมะเขือเทศก็จะ มีแต่จะวิ่งหนีกันนะคะ ผักผลไม้อาหารที่นี่ไม่รักดีเลย จะวิ่งหนีออกจากจานประจำเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อะไรอะไรก็จะวิ่งหนีออกจากจานนะคะอ่ะมะเขือเทศนะคะ ชอบมะเขือเทศเยอะก็ใส่เยอะๆนะคะชอบอะไรเยอะๆก็ใส่เข้าไปนะคะ มันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครๆก็ทำได้แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะโรยชีสนะคะโรยชีสเนาะเห็นไหมคะชีสฝอยนะคะเราก็จะโรยข้างหน้าอย่างเงี้ย เนี่ยโรยไปเลยค่ะ ธรรมดาจะต้องขูดนะคะแต่เยนิดไม่มีเยนิดก็ใช้โรยเอานะคะ ชอบมากชอบน้อยก็โรยไปเลยค่ะเพื่อนๆโรยไปนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พาสต้า ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นไก่นะคะเป็นลูกชิ้นไก่ของฝรั่งเนาะ ก็ ครบทุกรสนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะมาทานด้วยกันนะจ๊ะ นะคะมาทานด้วยกันเนาะพาสต้านะคะเหลือเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเหลือเยอะเลย อันนี้ดีหน่อยว่าลูกกินนะคะลูกกินด้วยไม่งั้นก็โหเหลือเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ มาดูนะคะ พาสต้านะคะเหลือตั้งเยอะนะคะ อันนี้เราสามารถกินกับอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ใช่กินกับไส้กรอกลูกชิ้นหรือว่าเป็นเนื้ออะไรก็ได้นะคะทานได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือ เดนิสก็ทอดไหม้ไปนะคะ เกือบไหม้แหละแต่ว่าดำคือยังไม่ไหม้เท่าไหร่นะคะก็ยัง มันอันนั้นเฉยๆนะคะเป็นด้วยสีไฟเนาะนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆมา พาสต้าลูกชิ้นไก่นะคะ ลูกชิ้นไก่ฝรั่งเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็มา ให้กำลังใจเนาะขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ใครที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ พี่น้อง อ้าวตื่นมานะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือออกมาให้ได้เงินล้านนะคะ พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าทุกข์นะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพดีกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ยันนี้ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พี่น้องเด้อนะคะ รักกันให้ น้อยๆแต่รักนานๆนะคะ พี่น้องขานะคะ มาชมมาชมค่ะ มาชมนะคะ ไหม้อยู่นะ ทอดนานไปทอดนานไปหน่อยนะคะ ทอดลูกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่อันนี้นะทำง่ายมากนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆ ใครๆก็ทำได้เนาะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะอำลาพาจากพี่น้องเลยเด้อวันนี้นะคะ อันนี้ก็ชอบนะคะ เวลาทำอาหารอะไรก็อยาก จะให้เพื่อนๆดูเนาะว่า มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ของคนทำอาหาร คือยายนิดชอบทำอาหารนะคะ เพื่อนๆ ทำแล้วเราก็จะ มีความสุขนะคะ แต่เสียอย่างนะคะ ไม่ค่อยมีคนที่บ้านก็เขาไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะกินกันเท่าไหร่เท่ากินครั้งหนึ่งแล้วก็เขาจะไม่กินอีกนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ไปหรือเปล่าอาหาร <laughs> เอาออกตรงนี้ดีกว่า นะคะ จะไปก็ไม่ยอมไปสักทีเนาะอย่านิดนึงเอาไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ